ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีลงพื้นที่มอบเงินสนับสนุนและสิ่งของซอยเหลือให้แก่เด็กยากจน เหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีได้เดินทางไปยังบ้านเลขที่ หนึ่งเก้าเก้าทับสองหนึ่ง หมู่สี่ บ้านค่ายเสนี ตำบลหนองขอนกว้าง อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เพื่อนำเงินสดจำนวน สามพัน บาท พร้อมถุงยังชีพ มอบให้กับเด็กหญิงจารุวรรณ วารุณ อายุ สิบสอง ปี ภายหลังจากเด็กหญิงจารุวรรณได้เขียนหนังสือกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอพระราชทานความช่วยเหลือเมื่อเดือนกันยายน เนื่องจากว่าต้องการเรียนหนังสือสูงๆ เพื่อจะได้มีงานทำ เพื่อนำเอารายได้มาให้ยาย ปัจจุบันนี้กำลังเรียนอยู่ชั้นป หก ส่วนผลการเรียนนั้นสอบได้ที่หนึ่ง เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ทุกปีตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง นอกจากนี้ยังช่วยเหลือกิจกรรมของทางโรงเรียนอยู่เสมอ และมีความประพฤติดี ช่วยเหลืองานบ้านยาย และยังต้องดูแลยายทวดที่กำลังป่วยเป็นโรคมะเร็ง บางครั้งต้องไปรับจ้างทำงานบ้าน เพื่อให้ได้เงินค่าขนมไปโรงเรียน ส่วนนางภาพิมลผู้เป็นยายเปิดเผยว่า ก่อนหน้านี้มีอาชีพรับจ้างทั่วไป แต่เนื่องจากมารดาป่วยเป็นมะเร็ง จึงต้องหยุดไปรับจ้างจนขาดรายได้ และต้องหยิบยืมเงินจากเพื่อนบ้าน ทางด้านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานี ได้พิจารณาให้ความช่วยเหลือเป็นผู้ประสบภัย และช่วยเหลือกองทุนคุ้มครองเด็ก เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กหญิงจารุวรรณต่อไป แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบื้อง OonSon Udor เด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน